ไอซ์รักชนกเดือดซัดอดีตผู้ว่าสตง.โทษฮวงจุ้ยตึกถล่มพูดจาไม่นึกถึงคนที่ต้องสูญเสียวันที่ 17 เมษายน 2568 นางสาวรักชนกศรีนอก สส.กรุงเทพมหานครพรรคประชาชนได้โพสต์เฟซบุ๊กค่ะหลังนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอดีตผู้ว่าสตง.ให้สัมภาษณ์ว่าขอโทษที่เลือกฮวงจุ้ยไม่ดีทำให้ตึกสตง.ถล่มนั้นโดยระบุข้อความว่าวันนี้ได้ฟังอดีตผู้ว่าสตง.ให้สัมภาษณ์ขอโทษที่เลือกฮวงจุ้ยไม่ดีตึกจึงถล่มก็อุทานในใจเป็นคำที่หยาบพอสมควรพูดจาเหมือนไม่นึกถึงคนที่ต้องสูญเสียชีวิตเลยตึกสตง.มันไม่ได้ถล่มเพราะฮวงจุ้ยมันไม่ได้ถล่มเพราะแผ่นดินไหวแต่มันถล่มเพราะคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกลงไปในทุกระดับเริ่มตั้งแต่การเขียนแบบเพื่อล็อกสเปคใช้นอมินีตั้งบริษัทใช้เหล็กผิดข้อกำหนดการแก้สัญญาแก้แบบปลอมลายเซ็นวิศวกรลดคุณภาพของอิฐหินดินปูนเหล็กที่ไม่ควรจะลดแต่ไปใส่ความหรูหราอลังการในแบบที่สิ้นเปลืองเช่นห้องชมภาพยนตร์พรมโคมระย้าไปจนถึงการโก่งราคาของทุกอย่างให้แพงเกินจริงซึ่งทั้งหมดที่ทำนี้ก็แน่นอนว่าทำถูกต้องภายใต้ระเบียบและกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างแผ่นดินไหวเป็นเพียงตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เรื่องมันแดงเท่านั้นตั้งแต่ตึกถล่มจนถึงวันนี้ประชาชนทั้งประเทศถามว่าใครต้องรับผิดชอบเราคงไม่คาดหวังมาตรฐานแบบต่างประเทศที่ต้องมีใครลาออกเพราะผู้มีอำนาจประเทศเราหน้าหนาและแน่นอนกว่าโครงการตึกสตง.ไม่ได้เริ่มที่ผู้ว่าคนนี้แต่อย่างน้อยที่สุดสตง.สิ่งที่คนคาดหวังคือควรออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อตอบทุกคำถามที่สาธารณชนสงสัยและควรอย่างยิ่งหยิบฉวยใช้โอกาสนี้ในการประกาศสังคายนาปฏิรูปองค์กรสตง.ไปเลยอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรที่ควรแก้ไขคำติติงจากท้องถิ่นและโรงเรียนทั้งประเทศผู้ว่าสตง.ควรใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขข้อผิดพลาดในองค์กรแต่ข่าวเกี่ยวกับผู้ว่าสตง.ที่เราเห็นเด่นชัดที่สุดกลับกลายเป็นคุณอนุทินออกมาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทผู้ว่าสตง.คบกันมา10 ปียืนยันเป็นคนดีแน่นอนข่าวนี้มันก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างเพราะที่เงียบกว่าผู้ว่าสตง.คือรัฐบาลเข้าใจดีว่าหน่วยงานราชการต่างๆ take action แล้วแต่นั่นคือฝ่ายราชการและฝ่ายการเมืองหายไปไหนกันหมดมีแค่วันที่ตึกถล่มเท่านั้นที่นายกออกมาบอกว่าจะต้องตอบชาวโลกภายใน7วันสุดท้ายเราก็ได้ตอบชาวโลกว่าขอขยายเป็น90วันต่อจากวันนั้นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็โดนคนทั่วทั้งแผ่นดินตรวจเงินมีเรื่องแดงออกมาเรื่อยๆตั้งแต่นอมินีแก้แบบแก้สัญญาซื้อของแพงและหรูหราโดยไม่จำเป็นไปจนถึงการปลอมลายเซ็นวิศวกรเรื่องใหญ่ขนาดนี้ประชาชนได้เห็นใครในฟากฝั่งรัฐบาลออกมาสื่อสารบ้างแล้วหรือยังตั้งแต่สสไปจนถึงรัฐมนตรีมีใครออกมาพูดอะไรเรื่องการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นทุกระดับนี้บ้างไหมตลอดสมัยของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี้ประชาชนจะได้มีบุญเห็นสสฝั่งรัฐบาลหรือรัฐมนตรีออกมาพูดเรื่องต่อต้านการทุจริตลดคอร์รัปชันและแนวทางในการกวาดล้างคนพวกนี้ออกจากอำนาจรัฐบ้างไหมอุ้ยตายหรือว่าถ้าจะกวาดล้างจริงๆจังๆอาจจะหายกันหมดทั้งสสสว รัฐมนตรี บอร์ดรัฐวิสาหกิจ และองค์กรอิสระ ย้ำอีกครั้ง เราต้องเลิกได้แล้ว ไอ้แนวคิดที่ว่าโกงได้ถ้าประเทศเจริญ คอร์รัปชันได้ถ้าเศรษฐกิจดี ก็ที่ประเทศมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะเราโกรธแค้นกับเรื่องการคอร์รัปชันน้อยไปมาก ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN